สวัสดีครับ พวกผมจากกลุ่มสอง ผมชื่อนายบรรพงษ์เพียรจันทร์ รหัสนักศึกษาหกสองศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าครับ ก็คือในส่วนของผมได้ทำในของ ยู สอง ก็คือในส่วนที่เสร็จแล้วก็คือใน task ที่หนึ่งถึง task ที่สามครับ โดย task ที่หนึ่งผมได้ทำการศึกษาดีไซน์หน้า ยู ไอ หน้าดาวน์โหลดครับ แล้วก็ในส่วนที่ของผมทำก็คือได้เพิ่มการนี้ที่ To Do สองครับเอ้ To Do Sprint สองครับก็ได้ทำการเพิ่มแล้วก็ได้พิมพ์ว่าต้องมีอะไรบ้างด้านใน ก็คือดาวหน้าดาวน์โหลดที่ดีก็ต้องมีหน้า ยู ไอ ที่ดีครับ ก็คือต้องอ่านง่ายเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็เรียนรู้ว่าหน้าดาวน์โหลดนะครับ ต้องมีอะไรบ้าง ต้องเชื่อมหน้าหน้าลิงก์ไปยังไงครับ แล้วก็ task ที่สองนะครับ ของ ยู สอง ผมได้ดีไซน์หน้าเว็บเพจของหน้าดาวน์โหลดเอกสารครับ การยื่นคำร้อง นี่ก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดล่าสุดนะครับ ที่ได้ออกแบบไว้ แล้วในส่วนที่ของผมทำนะครับ ก็เออของผมได้ทำการเพิ่มการนะครับ แล้วก็เพิ่มหน้าดีไซน์เข้าไปครับว่าเราได้ทำการอัปเดตหน้าดีไซน์อย่างไรบ้างครับ ก็คืออันนี้จะเป็นหน้าแรกที่ได้ดีไซน์ออกมาครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่สองที่ได้ดีไซน์ออกมาเสร็จแล้ว ได้ทำการเพิ่มปุ่มอะไรต่างๆ ครับว่าสาสามารถทำได้เสร็จสมบูรณ์ตามที่ต้องการไหม แต่อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีครับ เพราะคือโค้ดที่ทำครับยังขึ้นอ่า Heroku ยังไม่ได้ครับ ก็เลยยังไม่สามารถเชื่อมลิงก์หน้าดาวน์โหลดได้อย่างสมบูรณ์ครับ และส่วนใน task ที่สามนะครับ ผมได้ทำการรีวิวหน้าดีไซน์ของ ยู ไอ นะครับ ว่ามีความสวยงามใช้งานง่ายไหม จากสมาสมาชิกในกลุ่มและ feedback จากผู้ทดลองใช้ระบบครับ ก็คือของเราได้ทำการรับ feedback ต่างๆ แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขครับ จนได้ในรูปแบบที่สองเมื่อกี้ที่ได้แสดงไปครับ ในส่วนที่ผมทำก็ได้ตั้งมาก่อนว่า เราต้องดีไซน์หน้าเอเราต้องรับ feedback ยังไงครับ จากผู้ใช้ครับ ก็คือทำให้ผู้ใช้ได้ทดลองว่าหน้าดีไซน์ ยู ไอ ของเราเนี่ย มีข้อบกพร่องตรงไหนไหม ควรแก้ตรงไหนไหมครับ ส่วนใน To Do ของผมนะครับ To Do ที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ยังมีสร้างลิงก์สำหรับดาวน์โหลด template ครับ ก็คือที่ยังทำไม่เสร็จคือโค้ดยังขึ้น Heroku ยังไม่ได้ครับ ก็เลยแบบเรายังไม่ได้สามารถเชื่อมลิงก์ได้อย่างสมบูรณ์ครับ ก็เลยยังมีปัญหาอยู่ตรงนี้ ครับผม แล้วต่อไปก็คือ อันที่ห้านะครับ ก็เชื่อมลิงก์ดาวน์โหลดครับ กับหน้าเว็บเพจอันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ที่เดิมครับ ที่ยังขึ้น Heroku ไม่ได้ ก็เลยยังไม่สามารถเชื่อมลิงก์ดาวน์โหลดได้อย่างสมบูรณ์ครับ ก็เลยยังทำให้ไม่เกิด task ที่หกและ task ที่เจ็ดครับทำให้ที่วางแผนไว้ไม่เสร็จตามที่วางแผนครับ task ที่หกก็คือ test link ครับ เนื่องจากที่เราไม่สามารถเชื่อมลิงก์ได้แล้ว เราก็เลยไม่สามารถ test test ว่าลิงก์ที่เราจะขึ้นนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าครับผมก็เลยทำให้ไม่สามารถรีวิวไม่สามารถให้อ่าไม่สามารถรับ feedback จากคนที่ใช้หน้า ยู ไอ นี้ได้ครับ ปัญหาหลักๆของ ยู สอง ของผมเลยก็คือยังไม่สามารถขึ้น Heroku ได้อย่างสมบูรณ์ครับผม
ครับผม ในส่วนของผมครับ นาย Supakiert Waiphinit ครับ รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์เก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สองหนึ่ง ครับ ในส่วนของผมนะครับ ในส่วนของ Done Task นะครับ ของผมเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด อยู่เยอะด้วยกันครับผม เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกเลยครับผม คือการ research หา reference จากเว็บไซต์ต่างๆ ครับว่าการแนบเอกสารเนี่ยมีรูปแบบอย่างไร ขั้นตอนกี่ขั้นตอน ตั้งแต่กดเข้าเว็บจนแนบเอกสารเสร็จครับ โดยทางนี้ครับผมก็ได้ศึกษาครับว่าจากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยการแนบเอกสารนะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็จะนำความรู้ที่จากการ research เนี่ยมาทำการออกแบบหน้าแนบเอกสารหรือว่าอัปโหลดเนี่ยในแอปพลิเคชันของพวกผมครับผม อันนี้ผมก็ได้เพิ่มเพิ่มการนะครับไปในที่ Spin สอง Supakiert นะครับ ก็ก็ทำ test case ต่างๆ แล้วก็ติ๊ก test case ครับผม อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนย้ายที่จัดรูปแบบให้มันสวยงามครับ ต่อมาครับ ศึกษาการออกแบบ ยู ไอ Design ครับ หรือว่า sense ของ ยู ไอ ครับ ก็ test case ก็จะได้อันนี้ครับ มีความรู้เกี่ยวกับออกแบบ ยู ไอ ครับ แล้วก็รู้ sense ครับผม ต่อมาครับเป็น done task อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Design Web Page ครับ หน้าอัปโหลด ก็ตัวที่ผมออกแบบจริงๆ ตอนแรกที่เป็นตัวต้นแบบเลยจะออกแบบประมาณนี้ครับ แล้วก็จะได้แบบนี้ข้างล่างครับ แต่เมื่อนำปรับใช้จริงๆ นำไปใช้กับเพื่อนเนี่ย ก็ได้จะได้ออกแบบมาเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้จะเป็นตรงที่แนบครับ เมื่อกดตรงแนบเอกสารตรงนี้ไป ในส่วนของอันนี้นะครับ ผมก็ได้เพิ่มการ์ดนะครับ แล้วก็เพิ่ม test case ต่างๆครับ แล้วก็ทำการออกแบบ แล้วก็ติ๊กตาม test case ครับ ต่อมาเป็นรีวิวหน้า ยู ไอ Design จากเพื่อนๆในกลุ่มครับ ก็การรีวิวนี้ก็จะได้รีวิวต่อหน้ากันครับผม ก็จะได้คำรีวิวจากเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็มานำมาปรับแก้ไขครับ ก่อนที่จะลงโค้ดจริงๆครับ แล้วก็ task ห้าครับ คือนำความเห็นจากเพื่อนหรือ feedback ครับ มา มา มาปรับใช้ครับ มาแก้ไขในตัวงานครับ ต่อมาครับ ก็เป็นขั้นตอนหลักเลย ก็คือพัฒนาโค้ด เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส เอส ครับสำหรับเว็บเพจหน้าแนบเอกสารครับ ก็ได้ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ครับ กับ ซี เอส เอส ครับ และตัวงานอาจจะใช้ JavaScript ด้วยนะครับผม ต่อมาครับ เมื่อเราพัฒนาโค้ดเสร็จแล้วนะเราก็ต้อง test ครับ อันนี้คือสามารถ test ได้ครับ test run เว็บเพจหน้าอัปโหลดนะครับ บนคอมคอมบนคอมเครื่องคอมพิวเตอร์ของตนเองครับ ก็ test case ดังนี้ครับ ก็สามารถทำได้ครับผม ต่อมาครับผม push source code ไปยังหน้า GitHub นี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม สามารถ push ไปได้ เช็คว่า source code เนี่ย push ไปยัง GitHub ได้หรือไม่ ก็สามารถเช็คได้เช่นกันครับผมว่า push ได้ตามปกติ หรือว่า push ได้ไฟล์ไม่ครบ หรือว่าไม่สามารถ push ได้ครับ ต่อมาครับ จะเป็นการ test dialog ของอาการแนบเอกสารว่าเป็นไปตามแผนหรือไม่ครับผม ก็ dialog นะครับ มันก็จะมีเป็นไปตามแผน ไม่เป็นไปตามแผนนะครับ บางส่วนนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไปตามแผนเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับ เป็นการรีวิวความยากง่ายของทั้งระบบเลยนะครับผม ก็จะได้คำคำแนะนำแล้วคำรีวิว แล้วก็feedback นำมาปรับใช้ครับผม ต่อมาครับคือการนำ feedback จากผู้ทดลองหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมาแก้ไขในตัวงานครับ ก็สามารถแก้ไขได้ หลักๆก็จะเสร็จประมาณนี้ครับผม ส่วนที่ไม่เสร็จเนี่ยจะเป็นหลังบ้านซะส่วนใหญ่ครับ เช่น การวางระบบ MySQL ครับสำหรับเก็บข้อมูล Data ครับ ที่ User อัปโหลดมาของการแนบเอกสารนะครับ ก็ไม่สามารถติ๊ก test case ได้ครับ เพราะว่าไม่สามารถทำได้ครับ ต่อมาครับที่ไม่สามารถทำได้อีกอันก็คือ จัดทำระบบการแนบเอกสารครับ และเชื่อม MySQL เพื่อเก็บ Data ครับผม อันนี้ก็ทำไม่ได้เช่นกันครับ ต่อมาครับ test ระบบไฟล์ที่ User อัปโหลดมาว่าจัดเก็บที่ฐานข้อมูลได้หรือไม่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้ครับ อีกอันหนึ่งครับผม เป็นการ push source code ทุกไฟล์ครับไปยัง GitHub และ Server Heroku ในการรันครับ อันนี้จริงๆสามารถ push ไปยัง GitHub ได้ครับผม แต่ไม่สามารถ push ไปยัง Heroku เพื่อการรันบนเว็บได้ครับ ก็ไม่สามารถติ๊กได้เช่นกันครับ ต่อไปครับเป็นการ test ระบบครับ ที่รันบนเซิร์ฟเวอร์ Heroku ว่าไฟล์ที่อัปโหลดไฟล์ที่ user อัปโหลดมาเนี่ยจัดเก็บไปที่ฐานข้อมูลได้หรือไม่ครับ อันนี้ก็ไม่ได้เช่นกันครับ เพราะว่าไม่สามารถ push ขึ้น Heroku ได้ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนโค้ด ก็จะเป็นโค้ดประมาณนี้ครับ แต่เมื่อเราไปลองรันบน local แล้วก็จะได้แบบนี้ครับโอเคครับ ก็ของผม ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็ได้ย้าย task ต่างๆครับ เมื่อทำเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ย้ายไปยัง done task ครับผม ครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับในการ present นะครับ จากตอนแรกรวมกันนะครับ แล้วก็ได้แยกแยกออกมาเป็นคนๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการ present ครับ โอเคครับผม ก็มีเยอะมากเลยครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กนายชุติพลทิมณีครับ เลขทะเบียนหกสองศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สามนะครับผม ของผมจะเป็น user story ที่ห้านะครับผมจะเป็นช่องที่เสร็จแล้วจะมี done ก็จะมี ห้า done นะครับ ห้า user story ด้วยกันนะครับผม เริ่มที่อันแรกเลยก็คือ การศึกษาดีไซน์หน้า ยู ไอ และการยืนยันแก้เอกสารต่างๆในการอัปโหลดนะครับผม Test Test ก็จะได้ เราจะได้รู้ว่า ยู ไอ ที่ดีต้องออกแบบยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็การเรียนรู้ถึงหน้ายืนยันแก้ไขเอกสารนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นที่ผมทำนะครับ ผมก็คือจะเพิ่มการ์ดต่างๆนะครับ สำหรับ task สองนะครับผมก็จะคือการดีไซน์หน้าเว็บเพจ การยืนยันการส่งเอกสาร ปุ่มกด ปุ่มแก้ไขต่างๆที่อัปโหลดนะครับผม สำหรับ test case นะครับผม สิ่งที่ได้ก็จะมีปุ่มยืนยัน ปุ่มแก้ไข แล้วก็ ภาพ ดอท เจ พี จี แล้วก็ช่องแสดงเอกสารที่อัปโหลดมานะครับผม สำหรับการ์ดผม ผมก็จะเพิ่มการ์ดต่างๆนะครับผม แล้วก็ task ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ย้ายมาเพื่อให้ดูง่ายนะครับ task สามนะครับผมจะเป็นการพัฒนาโค้ดปุ่มยืนยันการแก้ไขต่างๆนะครับผม สิ่งที่ได้ก็คือโค้ดที่เชื่อมกับปุ่มยืนยันแก้ไข และโค้ดที่เชื่อมกับสถานะการแสดงเอกสารดาวน์โหลดนะครับ ยู ห้า task task หกนะครับผมจะเป็นการรีวิวความยากง่ายของปุ่มกดนะครับ ในของเพื่อนในกลุ่มนะครับผม เราก็จะได้รับคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็ feedback ของเพื่อนๆนะครับผมที่ได้มา ทดสอบระบบของเรานะครับ นี่ก็คือ การ์ดที่ผมเพิ่มต่างๆ แล้วก็ จัดเรียงให้มันดูสวยงามนะครับ อันสุดท้ายของด้านนี้เสร็จนะครับ ก็จะเป็นของ task เจ็ดครับ จะเป็นรีวิวหน้า ยู ไอ ต่างๆนะครับผม เราก็จะได้รับ feedback ของเพื่อนในกลุ่มกันนะครับผม ส่วน To Do ที่ยังไม่ทำไม่ได้นะผมจะเป็นการเชื่อมปุ่มยืนยันและแก้ไขของช่องที่อัปโหลดมานะครับผม นี่ผมก็ได้เพิ่ม task ต่างๆ แล้วก็ย้าย การ์ดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะผม ถ้าเกิดเชื่อมไม่ได้ก็ test ไม่ได้ครับ ปุ่มกด ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกษราพร ใยบัว รหัสทะเบียน หกสองศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ในส่วนรันนะคะ เป็น ยู หก ทักหนึ่งค่ะ เป็นแสดงหน้าสถานของหน้าสถานะของเอกสาร ระยะทางจุดที่เอกสารไปถึงค่ะ ในส่วน Test Case ก็จะมีแสดงสถานะเอกสารว่าอยู่ในขั้นตอนใด ระยะทาง แสดงจุดที่เอกสารถึง รูปที่ใส่หน้าเว็บเพจจะต้องเป็น พี เอ็น จี เท่านั้นค่ะ ในส่วน To Do ยู หก ทักสอง นะคะ จะเป็นพัฒนาระบบติดตามสถานะเอกสารค่ะ Test Case ก็คือจะได้ตัวระบบติดตามสถานะเอกสาร ยู หก ทักสาม นะคะ คือการทำการเชื่อมเว็บเพจกับระบบติดตามสถานะค่ะ Test Case ก็คือจะเป็นสถานะการติดตามเอกสารค่ะ ยู หก ทักสี่ นะคะ คือ test ระบบแสดงสถานะของเอกสาร ระยะทางจุดที่เอกสารไปถึง และ Test Case คือสามารถตรวจสอบและแสดงสถานะของเอกสาร ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนใด แสดงสถานะระยะทางของเอกสาร สามารถแสดงจุดที่เอกสารอยู่ในตอนนี้ได้ค่ะ ยู หก ทักห้า ก็คือรีวิวระบบแสดงสถานะของเอกสาร ระยะทางจุดที่เอกสารไปถึง และรับ feedback จากนักศึกษาในมหาวิทยาลัยค่ะ Test Case คือได้รับคะแนนความยากง่ายของระบบแสดงสถานะของเอกสาร ระยะทางจุดที่เอกสารไปถึง และได้รับ feedback จากนักศึกษาค่ะ ได้รับ comment จากนักศึกษานำ feedback มาปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูดิฉันนางสาวธิติรัตน์พงษ์จำปา เลขทะเบียนนักศึกษา หกสองศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด นะคะ ในส่วนของหนูก็คือ To do ก็เอ่ย done ก็คือ task task หนึ่งอยู่เจ็ด Design ยู ไอ แสดงแจ้งเตือนไปยังอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็แสดงว่าอาจารย์มีเอกสารกำลังส่งมาถึงนะคะ ก็คือจะได้เป็นไฟล์ภาพที่ออกแบบหน้า ยู ไอ นะคะ แสดงแจ้งเตือน แสดงสถานะตรวจสอบ มีอีเมลค่ะ แล้วก็ส่วนของ To do ที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือพัฒนาระบบแจ้งเตือนค่ะ ไอตรงแจ้งเตือนของ Account เนี่ย มันมันยังส่งไปแจ้งเตือนไปไม่ได้ แล้วก็เชื่อมต่อการแสดงแจ้งเตือนกับ Account ของบุคคลนะคะ task สามก็ยังไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันระบบแจ้งเตือนมันยังมันยังไม่ได้อะค่ะ แล้ว task สี่ก็คือแจ้งเตือนไปยังอาจารย์ที่ปรึกษา มีเอกสารกำลังส่งมาถึง แล้วก็รีวิวระบบนะคะ task ห้าว่ามีเอกสารกำลังมาถึงและรับ feedback จากนักศึกษา อันนี้รับ feedback ก็คือทั้งผู้ใช้แล้วก็ผู้ทดลองใช้นะคะ ค่ะ ของส่วนหลักๆของหนูที่มันยังไม่เสร็จก็คือ ไอ้ตรงพัฒนาระบบแจ้งเตือนนะคะ ค่ะ
โอเคครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ